นี่ครับผม สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ แอปเปิลครับผม นี่ครับ แอปเปิลพันธุ์นี้อร่อยมาก
กรอบนอก นุ่มใน
ผมว่าพันธุ์นี้แหละอร่อยที่สุดแหละแต่ว่าจำชื่อไม่ได้พันธุ์อะไรก็ไม่รู้แน่นดี อือหือ อื้อหือหวานดี แน่นครับ พันธุ์เหลืองน้ำผึ้ง ผมคิดขึ้นผมผมเหลือง อือหือ อืม แน่นดีครับผู้ชม เดี๋ยวสักหน่อยเราก็ทำการตัดแล้วครับ ตัดทิ้งหมดนะครับ
เดือนบ่
เปลี่ยนพันธุ์ใหม่
อ๋อนี่ก็บ่มีรสชาติ
อืมก็แสบ พันธุ์นี้ไม่อร่อยครับท่านผู้ชม
อุ้ยรสชาติว่ะ
อืมไม่กิน
อืมรสชาติมันสุก
ไม่อร่อย ผ่าน พันธุ์นี้อร่อยครับ พันธุ์เหลืองน้ำผึ้ง อืม แม่นดีท่านผู้ชม มามา วันนี้มากินแอปเปิลนะครับ
รสเอาอย่างเดียว
แอปเปิล เอ่อ เหลือนะครับ <laughs>
กรอบกรอบกรอบ
เราไม่เก็บครับมันต้นลูกเล็กๆเองครับตอนตอนนั้น ก็ลูกเล็กเอง มันเล็กก็เลยปล่อยไว้ ประมาณสี่ห้าเดือนครับผม ก็เลยลูกใหญ่ เออแบบนี้ครับ เดี๋ยวใส่มันน่าจะเน่าทิ้ง รสชาติจืด
หอมอ่ะ ก็มันถั่ว
รสชาติจืดครับผม ทีมงาน คิงครับผม เมียไม่มีครับ ใครเจ้าผัว
ของแท้
เต็มกระซิมแล้วครับเดี๋ยวสักหน่อยสักครู่ก็กินข้าว เป็นแบบนี้แล้วครับวิถีชีวิตในคนในสวนครับผมคนสวน
อันนี้บาบา
นี่กินได้แล้วเดี๋ยวจะไปเสียบยอด เป็นพันนะครับ
รีบบาบารีบบาบา ไปพอแล้ว
ไม่ได้รีบาบาแล้วครับสวนตัวเองนี่แหละ พอแล้ว เดินทางครับผมกินข้าว สักครู่ก็จะตัดทิ้ง อีกสักหน่อย
อ๋อต้นนี้ยังไงนี่ตัดทิ่มมานี่
ต้นมอน ต้นมอนตัดทิ้ง การกินข้าวนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็อร่อยมาก แน่นดี เนื้อแน่นครับ เหมาะ ทำสำหรับทำพันธุ์ มากๆตัวนี้ สุดยอด very good เลยครับ เดี๋ยวชิม อีกครั้ง อื้อหือ งั้น โอเค กินข้าวก่อนท่านผู้ชม ใครชมคลิปแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บาย